ยายนุช ใช่ยายนุชใช่ปะที่อยู่โรงเรียนเดียวกันตอนมปลายอ่ะ
แกจะมาตีสนิทกับฉันเหรอ ฉันเป็นถึงผู้จัดการร้าน จะบอกไว้เลยนะ ว่าห้ามไม่ใครรู้เด็ดขาดว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ได้ดีนุช
นี่ยายไมค์แกรับลูกค้าสภาพแบบนี้เข้ามาในร้านได้ยังไงเนี่ย เออ แกดูสิ เข้าร้านอาหารหรู แต่มาสั่งกะเพราไข่ดาวเนี่ยนะ ก่อนจะรับลูกค้าเนี่ย ช่วยดูให้มันดีๆหน่อย เสียบรรยากาศร้านอาหารหรูหมด
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไม้อ่ะ อันนี้ใบสมัครของคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้พวกคุณสองคนกรอกใบสมัครให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอีกสิบห้านาที เดี๋ยวดิฉันเรียกสัมภาษณ์ทีละคนค่ะ
ค่ะ ยายนุช ใช่ยายนุชใช่ปะ จำได้ปะมายไงที่อยู่โรงเรียนเดียวกันตอนมปลายอ่ะ
อ๋อ ยายไม้ที่บ้านขายหมูปิ้งหน้าโรงเรียนอะนะ
ใช่
ได้ข่าวว่าแกเรียนจบแค่ปวชนี่
อ๋อ พอดีว่า พ่อฉันป่วยอ่ะก็เลยต้องออกมาช่วยแม่ทำงานหาเงินเลยไม่ได้เรียนต่อ
ชีวิตแกนี่น่าสงสารจริงๆนะ แต่ฉันเห็นการแต่งตัวของแกแล้วอดสมเพชไม่ได้จริงๆว่ะ
แต่ว่านี่ฉันก็หาชุดที่ดีที่สุดมาได้เท่านี้แล้วนะ
ฉันเข้าใจแหละแก คนระดับแกเนี่ย แค่นี้ก็ดูดีละ
เออแล้ววันนี้แกมาสมัครตำแหน่งงานอะไรอ่ะ
ระดับฉันน่ะก็ต้องผู้จัดการเท่านั้นแหละ แล้วแกอะมาสมัครตำแหน่งอะไรอะ
อ๋อมาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ
ก็ดีนะ แต่ถ้าเธอไม่ได้เด็กเสิร์ฟเนี่ย แกก็ลองไปสมัครตำแหน่งแม่บ้านดูนะ น่าจะเหมาะกับเธอดี
ฉันว่าเราเขียนใบสมัครดีกว่าเดี๋ยวเขาน่าจะใกล้เรียกแล้วเดี๋ยวไม่ทันเวลาเนาะ เอ้านุชนี่ เราได้มาอยู่สาขาเดียวกันเหรอดีจังเลยเนาะ
ซวยสิไม่ว่า ฉันได้มาทำงานสาขาเดียวแกเนี่ย
เหรอ งั้นถ้าแกมีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะก็บอกนะช่วยช่วยกันเนาะ
เด็กเสิร์ฟอย่างแกนี่นะ จะมาช่วยฉัน ก็คงมีแต่แกนี่แหละ ที่ต้องพึ่งบารมีฉัน บอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าแกมีอะไร ฉันไม่ช่วยแกหรอก
แต่นุช นี่เราเป็นเพื่อนกันนะ
แกจะมาตีสนิทกับฉันเหรอ ฉันเป็นถึงผู้จัดการร้าน จะบอกไว้เลยนะ ว่าห้ามไม่ใครรู้เด็ดขาดว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อืม ได้ดีนุช
แล้วแกแต่งตัวอะไรมาเนี่ย เป็นเด็กเสิร์ฟ สภาพยังกับขอทาน
ก็ฉันเห็นว่าทางร้านแจ้งว่ามียูนิฟอร์มให้อ่ะ ฉันก็เลยแต่งตัวแบบนี้มาก่อนอ่ะ
อืม งั้นแกก็รีบไปเปลี่ยนชุดค่ะล่ะ เดี๋ยวลูกค้าเห็นจะดูไม่ดี แกรู้กฎของร้านนี้หรือยัง
กดอะไรหรอ
ร้านเปิดสิบโมง แต่แกต้องมาถึงร้านตั้งแต่แปดโมง เพื่อมาเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดก่อนที่ฉันจะมา แล้วก็เช็คสต็อกสินค้า ถ้าอะไรหมดแกต้องสั่ง อย่าให้มันขาดตกบกพร่อง เข้าใจไหม
แต่นุชฉันเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟนะ คือฉันต้องทำเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่ไง อย่าบอกนะว่าแกทำไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้อะก็ลาออกออกไปเลย
ได้ได้ ฉันทำได้ งั้นเดี๋ยวฉันรีบเข้าไปเปลี่ยนชุดเลยนะ
อ๋อแล้วอีกอย่าง อย่าเรียกฉันว่านุช ให้เรียกว่าคุณนุชเท่านั้น เข้าใจไหม
ค่ะ คุณนุช
ไป
อาหารมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ยายไมค์แกรับลูกค้าสภาพแบบนี้เข้ามาในร้านได้ยังไงเนี่ย
เออ เออคือ
แกดูสิ เข้าร้านอาหารหรู แต่มาสั่งกะเพราไข่ดาวเนี่ยนะ ขอโทษนะคุณลูกค้า ร้านเราเป็นร้านอาหารหรู มีแต่พวกไฮโซมีตังเข้ามา ส่วนพวกที่ดูเหมือนจะไม่มีเงินแบบคุณเนี่ย คราวหน้าคราวหลังก่อนจะเข้าร้านเนี่ย ช่วยคิดดีๆก่อนนะคะ แกก็เหมือนกันนะมาย ก่อนจะรับลูกค้าเนี่ย ช่วยดูให้มันดีๆหน่อย เสียบรรยากาศร้านอาหารหรูหมด
ค่ะคุณนุช ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืมคุณลูกค้าทานอาหารให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย กระเป๋าของลูกค้าเมื่อกี้นี่ ไปนานแล้วว่ะทำไงดีวะ คิดก่อน คุณคะ
เอ้าคุณ นี่ คุณมาหาใครเหรอคะ
มาหาคุณนั่นแหละค่ะ นี่ใช่กระเป๋าเงินของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยใช่จริงๆด้วย นี่คุณพนักงานเสิร์ฟคะฉันทำกระเป๋าตังค์ตกไว้ตรงนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันเพิ่งจะเลิกงาน ก็เลยเพิ่งได้เอากระเป๋ามาคืนคุณนะคะ อันนี้ฉันมาตามที่อยู่บัตรประชาชนคุณเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ เอ่อ เงินฉันหายไปไหนเนี่ย
เงิน เงินเหรอคะ แต่ตอนที่ฉันเก็บกระเป๋าคุณได้ มันไม่มีเงินอยู่ในนั้นเลยนะคะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นแค่เงินเล็กๆน้อยๆถือซะว่าฉันได้รู้จักนิสัยของคน
เออแต่ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ คือถึงฉันจะเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟเงินเดือนน้อยก็จริงค่ะ แต่ว่าฉันซื่อสัตย์ค่ะ ฉันไม่เคยเอาของใครเลยนะคะ
ฉันไม่ได้ว่าคุณค่ะ ฉันเชื่อใจคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่เอากระเป๋าตังค์มาคืนฉัน
ค่ะ
เช็ดให้สะอาดนะยายไหม
ค่ะ
คุณทิพย์สวัสดีค่ะ
อ่ะคุณดิฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้ฉันจะพาเจ้าของร้านมาแนะนำให้เธอรู้จักนะ นี่จ้ะ คุณมิ้นเจ้าของร้านที่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้ว จำฉันได้ใช่ไหมคะ
เอ้า นี่คุณมิ้นเคยเจอกันแล้วเหรอคะ
คุณ คุณ อ๋อ คุณคนที่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในร้านวันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออฉันจำไม่ได้หรอกนะคะ ฉันต้อนรับลูกค้าทุกคน ลูกค้าร้านเราเยอะมาก ฉันเหนื่อย บางทีฉันก็ อารมณ์เสียใส่ลูกค้าไปบ้าง
คุณนี่พูดจาแถไปเรื่อย ลื่นเป็นปลาไหลเลยนะคะ ก็วันนั้นที่ฉันมากินข้าว คุณไม่ใช่เหรอคะที่เป็นคนดูถูกฉันแล้วก็บอกว่าไม่ต้อนรับลูกค้าแบบฉันอีก
ฉันขอโทษนะคะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันตามไม่ถึงเองที่ไม่รู้ว่าคุณมิ้นเป็นเจ้าของร้านนี้
วันนั้นฉันโกรธมากเลยนะคะ แต่ฉันก็อดทนเพราะฉันอยากจะทดสอบอะไรบางอย่าง คุณผู้จัดการคะ คุณทราบไหมคะว่าฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ร้านนี้
เออฉันไม่ทราบเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ พอดีว่าฉันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่นี่ แล้วคุณไมค์เนี่ยก็เอากระเป๋าตังค์ฉันไปคืนถึงหน้าบ้านเลย แต่ประเด็นคือเงินในกระเป๋าตังค์ฉันมันหายไปค่ะ
นี่ใหม่ แกขโมยเงินในกระเป๋าตังค์คุณมิ้นไปเหรอ ฉันว่าแล้วเชียว คนจนๆ การศึกษาต่ำแบบแกเนี่ย ต้องเป็นหัวขโมยแน่ๆ
ไม่นะ ฉัน ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆอ่ะ
คุณมิ้นคะ ไล่มันออกเลยค่ะ
คุณไมค์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปนะคะ
ไม่จริงค่ะ มันโกหกแน่ๆ แกก็ยอมรับไปสิว่าแกเอาไป
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆนะ
เอ๊ะแล้วใครเป็นคนเอาไปนะ อ๋อ ฉันลืมบอกไปอ่ะว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกซอกทุกมุม เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครทำอะไร ฉันเห็นหมด ฮัลโหล อ๋อ รีบมากเลยเหรอ ได้ได้ได้ฉันกำลังไปแล้วรอแป๊บนึงนะ อีกห้านาทีถึงแล้วเนี่ยแป๊บนึง
ทำไมมันโชคดีอะไรอย่างนี้เนี่ยนุช สบายแล้วเรา ฉันขอโทษนะคะคุณมิ้น ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ คุณมิ้นคะ ฟังฉันก่อนนะคะ
น่าแปลกนะคะ คนเราเวลาที่ทำอะไรผิดเนี่ย ก็มักจะชอบบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ คุณมิ้นอย่าถึงขั้นไล่ฉันออกเลยนะคะ
ฉันคงทำงานร่วมกับคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ ชอบพูดจาดูถูกคนอื่น แล้วก็แบ่งชนชั้นไม่ได้หรอกนะคะ
เออคุณมิ้นคะ แต่เรายังไม่ได้หาผู้จัดการคนใหม่เลยนะคะ
ฉันจะให้คุณไมค์เป็นผู้จัดการร้านค่ะ เพราะคุณไมค์เนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็ซื่อสัตย์มากๆ ถึงแม้ว่าการศึกษาของคุณไมค์จะไม่ได้สูง แต่คุณไมค์เป็นคนดีค่ะ แล้วก็ขยันทำงาน ฉันเชื่อนะคะว่าถ้าคุณไมค์ได้เป็นผู้จัดการร้านเนี่ย จะทำหน้าที่ได้ดีเลยค่ะ
นี่ยายมายแกแย่งตำแหน่งของฉันไปเหรอ
จนขนาดนี้แล้วคุณยังไม่รู้สึกสำนึกเลยเหรอคะ คุณตำรวจคะ คนนี้แหละค่ะ จับไปได้เลยค่ะ
คุณมินคะนุชขอโทษนะคะ อย่าจับนุชไปเลยนะคะ คุณมินคะ
ไปครับไปคุยที่โรงพัก
คุณมิน
ไป
คุณมินคะโอ๊ยฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณมิน คุณมินคะ
เดี๋ยวค่อยไปคุยที่โรงพักนะครับ ไปครับเชิญครับ
คุณมิน
ยินดีด้วยนะคะ คุณผู้จัดการคนใหม่
ยินดีด้วยนะจ๊ะไมค์
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสคนอย่างไม้
คนดีๆซื่อสัตย์แบบคุณเนี่ยก็ควรที่จะได้รับอะไรดีๆตอบแทนนะคะ
ค่ะ